สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ router เก่า ให้เป็น access point นะครับ router ทุกชนิดการทำมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่วันนี้เรามาลองเครื่องนี้ครับ TP-Link ก่อนอื่น เราก็มารีเซ็ตให้เป็นค่าโรงงานก่อนนะครับ หลังจากรีเซ็ตแล้วมันจะขึ้น Wi-Fi ของ TP-Link ตามรูปนะครับ เราก็ Connect เข้าไป TP-Link นะครับ Connect เข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาเข้า IP ของ router ตัวนั้น ก็คือ 192.168.1.1 แล้วก็ใส่รหัสผ่านใน router คือ admin admin ล็อกอินเข้าไป แล้วก็เรามาหน้านี้นะครับ หน้าที่มีสายแลนอยู่ข้างในคำว่าแลนอยู่ข้างใน มาเอาตัวนี้ DHCP เอาออกนะครับ อย่าไม่ต้องให้มันทำงาน disable คือแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ กด save หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยน IP ของเครื่องนะครับ อย่าให้มันซ้ำกับ router ของเรา พอเปลี่ยนเราก็เข้ามาหน้า IP 1.5 นี้ ก็ใส่ password admin admin เข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนี้เราก็มาเปลี่ยน access point เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยน access point ตามที่ต้องการ ในที่นี้เรามาเปลี่ยนเป็น test 111 แล้วก็ password 12345678 แล้วก็กด save หลังจากนั้นเราก็เสียบสาย กับ router ตัวจริง เข้ามาใน Wi-Fi ที่เราตั้งไว้ก็คือ test 111แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ก็คือ1 ถึง 8ก็หลังจากนี้ก็สามารถ ที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
ช่วงนี้ รู้สึกผิวพรรณดีขึ้น ตั้งแต่ได้ใช้นิสิตเซรั่มลูกๆเอามาให้ลองใช้ดู ตอนแรกมันมีตีนกา มันมีฝ้า มีกระ